ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ก็อยู่กับกี้ MNJ TV นะคะทุกคน วันนี้พี่เนมก็ปล่อยพี่ไปโรงพยาบาลคนเดียวนะคะ วันนี้หมอนัดอะพี่เนมแอบออกไปหาสาวโดยที่ไม่บอกด้วยนะ ตื่นมาแล้วส่งข้อความบอกว่าออกไปข้างนอกนะ ไปทำคลิปกับใครนะเหรอ ทุกคนรอดูนะคะ ทุกคน ตอนนี้คือพี่เนมยังไม่กลับมา แล้วพี่อะไปโรงพยาบาลคนเดียว ให้กรขับรถให้ วันนี้เราก็เลยรู้เพศแล้วนะคะ ทุกคน เดี๋ยวค่อยบอกกับทุกคนนะคะว่าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายอย่างเงี้ย เดี๋ยวเรารอพี่เนมมา เราจะมาบอกพร้อมกัน คลิปนี้จะเป็นคลิปแกล้งหรือเซอร์ไพรส์ดีฮะทุกคนพักก่อน
เซอร์ไพรส์พี่เซอร์ไพรส์ครับ
เซอร์ไพรส์ใช่ไหมโอเค เนี่ย ตอนนี้ก็สั่งเสื้อผ้ามาแล้วนะทุกคน ไม่รู้ว่าผู้หญิงผู้ชายอ่ะ เราจะแกล้งถามพี่เนมก่อนว่าอยากได้ผู้หญิงผู้ชายอ่ะ พี่เนมคะ พี่เนมอยากได้ลูกผู้หญิงผู้ชายอะไรอย่างเงี้ย อ่ะ ให้ทุกคนทายกันนะคะว่า พี่เนมจะพูดว่าอยากได้ลูกผู้หญิงหรือผู้ชายกับคนที่สองโอเค รอพี่เนมกลับมานะคะทุกคน
สวัสดีครับ
เนี่ยเดี๋ยวครับ
สวัสดีสวัสดี
ไปไหนมาครับเนี่ย
ไปถ่ายคลิปมา
ที่ไหนครับพี่
เฮ้ย เย้ก่อนตัวตึงไอ้ที่ตัวไป7-1
เออ ตาย
สวัสดีครับเมียสวัสดีครับ
ไม่มีหรอกเดินมาหาเมีย
ไม่ได้เขาไปข้างนอกมาเหรอเดี๋ยวอาบน้ำก่อนไปไกลไปไกลเอาเสื้อออกมาใหม่ เสื้อใคร
มีพิรุธนะมึงอ่ะ
ฮะ
มีพิรุธนะ
รู้แล้วไม่เอาเสื้อออกมาทำไมอ่ะ
ทำไม เสื้อลูกไง
บ้าตัวอะไรแค่นี้เฟน่ามันตัวเบลอแล้วดิ
เขาออกมาแกะออกมา ลูกไงลูกคนที่สองอ่ะ
พี่เนมอยากได้ลูกเพศอะไร
ฮะ
พี่อยากได้ลูกชายลูกผู้ชายหรือลูกผู้หญิงเลย
คิดนานจัง
นี่ผมเล่นเกมจบไป2-3 ตาแล้ว
ผู้หญิงก็ได้ผู้ชายก็ได้นะทำไมซื้อเสื้อเหมือนเสื้อผู้หญิงเลยแก
ก็ซื้อผสมกันไงตอนซื้อยังไม่รู้ไงว่าผู้หญิงผู้ชาย
แล้วถ้าเป็นผู้ชายอย่างเงี้ยแล้วมันเสื้อมันเป็นผู้หญิงใส่ได้
ใส่ได้ แรกเกิดไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวเราแบบโตมาอะไรอย่างเงี้ยสรุปผู้หญิงผู้ชาย
ผู้หญิงก็ได้ผู้ชายก็ได้ เขาชอบเด็กผู้หญิงนะแต่ว่าเขามีน้องเฟด้าแล้วเขาก็อยากได้ผู้ชายก็ได้แต่ว่าถ้าเป็นผู้หญิงสองคนก็ได้แต่ผู้ชายคนหนึ่งหญิงคนหนึ่งก็ได้นะ
อย่าพูดว่าก็ได้สรุปอยากได้ผู้หญิงผู้ชาย
ไม่รู้วะ
แสดงว่ารักผู้หญิงมากกว่าผู้ชาย
บ้า
ใช่เปล่าพี่
นะ จริง
สรุปผู้หญิงผู้ชาย
คิดนาน
ไม่รู้
<laughs> แล้วมันดูส่งคิดนานจังเลย
ไม่รู้อ่ะคือเมื่อก่อนเนี่ยตอนที่แบบว่าจะมีน้องเฟด้าใช่ไหมถ้าพี่แบบยังไม่มีลูกเลยนะลูกคนแรกอยากได้ผู้หญิงไง
อ๋อ
แต่ลูกคนที่สองไม่ได้คิดไว้พี่ไม่ได้คิดไว้
อ๋อผู้หญิงผู้ชายก็ได้ ดีจังเลย
แต่ว่าคือมัน50-50จริงนะเว้ยจริงคือแบบมันเลือกไม่ได้อ่ะ
เลือกยากใช่ไหม
ใช่ถ้ามีเพศมาให้เลือกสองเพศก็เลือกไม่ได้หรอก
ฮะสรุปอยากได้ผู้ชายเหรอ
ฮะ
สรุปอยากได้ผู้ชายหรือผู้หญิง
ถ้าลูกคนแรกอยากได้ผู้หญิงอ่ะคนที่สองเป็นเพศอะไรก็ได้
แล้วไปไหนเนี่ย
เดี๋ยวนะผู้หญิง
สวยอ่ะ เก็บอ่ะ
แล้วแกอยากได้ผู้หญิงผู้ชาย
เขาหิวน้ำอ่ะ
เล่นมาเบะ
ทำไมมันเหนื่อยวะ
พี่โดนผมยิงแค่นั้นแหละแค่นั้นแหละ
เวอร์ไอ้กอนโซ่หลุด
แค่นั้นแหละ คือดูอีกตัวตายโอ้โหมันโดนแยกว่ะ เวอร์เวลาพี่แข่งไป12เกมมาได้หนึ่ง ค่าหนึ่งตายสี่ แข่ง12เกมแล้วค่าหนึ่งตายสี่
อีกเกมหนึ่งที่ถ้ามาชนะครบเลยนะ
แกได้ผู้หญิงผู้ชาย แกเห็นลูกคนนี้ไม่สำคัญเลยใช่ไหม
บ้าสำคัญ
ดูไม่สนใจนะไม่เหมือนเฟด้าเลย
ไม่ใช่ คือเข้าใจไหมว่ามันไม่รู้ ได้เพศไหนก็ได้แค่แบบเลือกเพศไม่ถูกแค่นี้ไม่สนใจลูกเหรอวะเนี่ย
ใช่เดี๋ยวเถอะ
อ่ะแล้วถ้าแกอยากได้ผู้หญิงผู้ชายอ่ะแกอยากได้ผู้หญิงผู้ชายกันถามแกนะอ่ะ
เขาอยากได้ผู้ชาย
น่ะก็ตอบได้กูตอบได้เลย
แล้วแกอยากได้ผู้หญิงผู้ชาย
ผู้หญิงก็ได้ผู้ชายก็ได้
ทำไมแกหลายใจยังเนอะ
ผู้หญิงก็ได้ครับผู้ชายก็ได้ครับเนี่ยเอางี้ขอมีลูก3 คนอ่ะ
ถ้าสุด3 คนแล้วอยากได้แบบไหน
ก็ชายหญิงชายหญิงไง
คือยังไงผู้ชาย2หญิง1เหรอหรือไง
ก็คือเรามีลูก3 คนใช่ไหมคนเนี้ยจะเป็นเพศหญิงเพศชายก็ได้สมมติว่าคนนี้เป็นเพศหญิงใช่ไหมคนหน้าก็เป็นผู้ชายถ้าคนนี้เป็นผู้ชายคนหน้าก็เป็นผู้หญิงไงเอาไหมมีลูก3 คนเลยไหม
มันไม่ได้ทำอะไร
แล้วถ้าเกิดคนที่สามออกมาแล้วไม่ตรงที่พี่อยากได้
นะ
ชอบวะ
ชอบนะก็ชอบนะคนอยากได้ลูกผู้หญิงเหมือนกันนะ
ทำไมไม่ตามใจเขาบ้างเขาอยากได้ผู้ชาย
ไม่หมายถึงว่าถ้ามีคนที่สามมาอยากได้ผู้หญิงไงแต่ถ้าคนที่สองอ่ะอยาก
ตอบนี้มันยากเหลือเกินเนาะ
ไม่ใช่มันไม่ได้ยากเว้ยเอาทำไมต้องกลับทำงานมาทำไมต้องมาทำอะไรที่เครียดด้วยวะมันตอบไม่ได้จริงเอางี้
อะไร
ถึงก็ต้องฟังเหรอ
ผู้หญิงผู้ชายลูก
เสียงพยานล็อก
เป็นผู้หญิงผู้ชายลูก
ผู้หญิง
ผู้หญิงชัวร์
แหมอยากได้ผู้หญิง
อ่ะอยากได้ผู้หญิงก็ได้อ่ะคือคนนี้จะไม่ใช่ผู้หญิงนะแต่ว่าลูกเขาอ่ะเขาเชื่อว่ามันจะเข้าใจพ่อมัน
คืออะไรไม่ใช่ผู้หญิง
อ่ะถ้าสมมติว่าเขาอยากได้ลูกผู้หญิงแต่ลูกเกิดมาเป็นผู้ชายอย่างเงี้ยลูกก็ไม่น้อยใจหรอกเราก็แค่แบบว่าเราแค่แต่ลูกผู้หญิงแต่ลูกเป็นผู้ชายพ่อก็รักเหมือนกัน แต่ถ้านันคิดในมุมนึงถ้ามีลูกผู้ชายก็ดีนะเพราะเขาชอบแบบลุยๆใช่ไหมแบบเวลาไปเล่นเจ็ตสกีเวลาไปลุยๆอะไรเงี้ยพาลูกไปด้วยลูกก็ได้ลุยอะไรเงี้ย
อ่า อ่า
เฟด้ามันอาจจะไม่เล่นไง
สอนเด็กสอนเด็กสอนลูกเป็นทีมชาติเลย
ใช่
ดันลูก
ดีละ
เป็นทีมชาติ
นั่ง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 
งั้นเอาผู้ชายอ่ะคนนี้อยากได้ผู้ชาย อยากได้ผู้ชายนะ
ไอ้ต้องมาตามใจเขาเห็นเขาไอ้นั่นสิ
จริงจริงผู้ชายเอาผู้ชายคนนี้ผู้ชาย
แต่ถ้ามีผู้ชายก็ดีนะพี่นั่นแหละพี่ดันลูกเป็น ทีมชาติเลย
เอาผู้ชาย ลูกพี่เป็นทีมชาติแล้วก็อีสปอร์ตลงอีสปอร์ต
อ่านักแข่งอีสปอร์ต
เป็นอีสปอร์ตเลยตั้งชื่อลูกยัง
โหยังไม่รู้เพศเลยจะไปตั้งชื่อลูกยังไงแต่เราก็อยากจะตั้งชื่อตามการ์ตูนที่ชอบเหมือนเดิมแหละรู้ป่ะเฟด้าพี่ตั้งมาจากการ์ตูนนะ
การ์ตูนเรื่องอะไร
การ์ตูนเรื่อง Attack on Titan เฟด้าฟรีกินข้าวอย่างเดียว
ไม่
โอ้เพิ่งออกไปข้างนอกมาเหนื่อยก็เหนื่อย
อ๋อ ฮะ ตอนแรกแกไปไหนมาไปกินข้าวเสร็จมา ไปกินข้าวกับใครนะที่ห้องไหน
วันนี้หมอนัด
อ๋อเออ ฮะ หมอฟัน
หมอนัดท้องนี่แหละตรวจครรภ์
อ๋อเป็นไงบ้างอ่ะ
หมอบอกว่า
ได้ลูกผู้หญิง
ฮะ
ตอนนี้รู้เพศแล้วนะ
ไม่ใช่หรอไหนดูดิ
ยัง
น่ะว่าแล้ววันนี้วานเธอแปลกๆถามเพศกู ขอดูหน่อยเร็วอยากเร็ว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 อยากรู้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 
อ่ะ ให้ตอบอีกทีอะไรผู้หญิงผู้ชาย
ลูกพ่อ
ให้ตอบอีกทีว่าอยากได้ผู้หญิงผู้ชาย
อยากได้ผู้ชาย
ทำไมถึงอยากได้ผู้ชาย
จะได้ไปเล่นกับเขาได้แบบขี่แบบลุยๆอะไรเงี้ยแล้วก็ได้แบบน้องชายได้ปกป้องพี่สาว
ถ้างั้นเขาก็ทายผิดอ่ะดิเขาคิดว่าเขาพูดแก่ก่อนอยู่ว่าแกจะพูดผู้หญิงผู้ชายเขาพูดว่าผู้หญิงใช่ไหมก่อนพี่พูดว่าผู้หญิงปะ ลืมแล้วไอ้ก็ลืม
เออมาผู้หญิงผู้ชายลูกอยากรู้แล้ว
ใช่
เอามา เอามาให้เขาอยากรู้แล้วที่รัก
โอ
ยัง
เคค่ะทุกคน
ยังไม่ต้องให้พี่ให้พรุ่งนี้
ตอนนี้เราก็จะมาบอกเพศพร้อมกันนะคะกับพี่เนมว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายนะคะทุกคนตอนนี้มุดเข้าไปแล้วทุกคน
ช่างมัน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 ถ่ายคลิปจริงเหรอถ่ายได้ต้นเมื่อไหร่ถ่ายแต่เมื่อไหร่
ใช่ รอแกเข้ามาได้ยินเสียงรถก็บอกให้กรเลยอ่ะ
แล้วรู้เพศแล้วเหรอ
ดูละฮะ
แกเป็นไร
รู้แล้ว
แกเป็นไรอยากรู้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 
ค่าบอกเพศ100,000อยากได้กระเป๋าไหม
โอ้ยที่100,000ใช่ไหม
ขอบคุณค่ะ
เพศอะไรเร็ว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 เกเร็ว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 
เราต้องทำดนตรีแบบอลัง
ผู้ชายคนนี้เคยเป็นบ้า
ไม่เอาอยากรู้อยากรู้แล้ว กูเป็นอะไรเนี่ย แล้วคนดูรู้ยังอ่ะคนดูรู้แล้วเหรอบอกคนดูยัง
ยัง
ยังฮะ
รอบอกความแก
ฮะ
รู้เร็วรู้กับพี่เนมเร็ว
บอกพี่เร็วอยากรู้
แบบอลังการงานสร้างไหมดนตรี
ไม่ต้องแล้วตอนนี้อยากรู้ตอนนี้แหละเร็วไม่อยู่ไม่สุขแล้วเร็วเร็วเร็ว
<laughs>
เพศอะไรลูก
รู้ท้องใหญ่มากเลย เพิ่งกินข้าวอิ่มมาด้วย
อ้าว
อะไร
ทำไมเป็นเสียงผู้หญิงอ่ะ เฮ้ย ลูกสาวชัวร์ เนี่ย แล้วก็อยากรู้แล้วกิน
ลีลาสักหน่อย
โอ้ย
ยินดีด้วยกับคุณวุฒิชัยนะคะคุณได้ลูกชายค่ะ
เฮ้ยผมได้ถูกผมได้ถูกจริงปะเนี่ย
จริง
ไอ้ลูกชายพ่อเดี๋ยวนี้ เฮ้ยเฮ้ย
ดีใจจริงมั้ยล่ะ
จริงเขาแบบไม่รู้ตอนแรก
จ้ะ ดำเนินรายการต่อแล้ว
โอ้ยลูกชายพ่อ
โอ้ท้องโตมากเลยอ่ะ
ฮัลโหล
เดี๋ยวอีกไม่กี่เดือนก็ได้เห็นแล้วทุกคน
โอ้ลูกผู้ชายผมได้ลูกชายทุกคน
พี่ห่วงคนดูหน่อยว่าคนดูก็ทายอะไรไว้เนี่ย
ลืมไปแล้วถ่ายคลิป เอาก็กูไม่ได้ถ่ายแต่แรกอยู่แล้วกูกลับมา
เขาบอกให้ทุกคนทายไงกับแกนะว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายแต่เขาคิดว่าทุกคนอ่ะเชียร์ให้เป็นผู้ชายซะเยอะมากกว่าเพราะว่าคนแรกเป็นผู้หญิงแล้ว
เนาะ
ใช่
แต่เอาจริงๆนะคือตัวผมอ่ะผมไม่ได้แบบอยากจะได้ลูกผู้หญิงผู้ชายเว้ยแต่ว่าเพศไหนก็ได้อะพอเมื่อกี้ผมนึกว่าถ้าแบบมีลูกผู้ชายมันก็ดีใช่ไหมแบบจะได้เล่นกีฬา extreme อะไรกับผมได้ใช่ไหมขอบคุณครับขอบคุณครับทุกคนครับผมเป็นลูกชายครับทุกคน
เย้ ดีใจอ่ะสมใจแม่มันนะแม่มันอยากได้ผู้ชาย
แล้วต่อไปเดี๋ยวเราจะให้ตั้งชื่อลูกไงชื่ออะไรดีอะ
เดี๋ยวเราค่อยมาบอกแล้วกันบอกตอนคลอดหรือว่ายังไงหรือแกจะบอกก่อน
จะตั้งก่อน
ตั้งก่อนเนาะไม่รู้อ่ะ
ดูพี่เนมติดดี
ผมบอกเลยว่าวันนี้ผมไปทำงานมาข้างนอกนะครับเหนื่อยมากแล้วก็ กลับมาหายเหนื่อยแบบมากๆนะครับตอนแรกแบบก็จะขึ้นไปนอนแล้วแบบวันนี้คือโหเป็นอะไรที่แบบผมได้เจอเซอร์ไพรส์ที่แบบ เซอร์ไพรส์ที่สุดในชีวิตอะถึงแม้ว่ามันแบบมันไม่ได้ที่สุดในชีวิตหรอกแต่ว่ามันเป็นอะไรที่แบบเราไม่ได้เซอร์ไพรส์มากๆขนาดนี้มานานแล้วผมแบบตื้นตันมากๆนะครับแล้วก็ดีใจจริงๆที่ได้ลูกผู้ชายนะครับจริงๆผมไม่รู้ว่ามันจะเป็นตอนแรกเป็นยังไงเพราะผมไม่รู้ว่ามันถ่ายคลิปแต่ว่าในใจผมอะก็อยากได้ลูกผู้ชายนะ โอเคครับทุกคนครับ
เจ็บไปทั้งหัวใจ
เจ็ดเอ๋ยเจ็ดจะได้เจอเจอ ขอโทษครับทุกคนครับคลิปนี้ถ้าผมล้นหรืออะไรเกินไปผมขอโทษทุกคนผมขอโทษนะมากๆเลย
รั่วเลยเนี่ย
เข้าใจกันนะทุกคนขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอโทษผมไม่รู้ว่าถ่ายคลิปอยู่ตอนแรกขอโทษครับขอโทษนะครับทุกคนอันนี้ก็แบบเป็นตัวตนของผมมาแหละทุกคนครับทุกคนก็ขออภัยด้วยนะครับถ้าแบบถ้าชอบก็ขอบคุณแต่ถ้าไม่ชอบก็ขอโทษจริงๆนะทุกคนผมดีใจมากๆนะครับ
ก็ชอบก็กดไลค์เยอะๆ
โอเคครับถ้าชอบก็กดไลค์เยอะๆนะครับสำหรับวันนี้ก็ ครับ ขอบคุณครับ
พูดไม่เป็นคำแล้วพี่นี่
เอาเป็นว่าวันนี้ขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับสวัสดีครับผมขอบคุณมากกดไลค์กันหน่อยนะครับเดี๋ยวผมจะมาตั้งชื่อลูกให้นะครับ
กระดิ่งด้วยพี่กระดิ่งด้วยกระดิ่ง
กระดิ่งด้วยนะครับกระดิ่งอะไรไม่รู้กระดิ่งให้ด้วยนะครับทุกคนครับแล้วก็ในคลิปหน้าผมจะมาตั้งชื่อลูกลูกผมจะชื่ออะไรก็ช่วยๆกันตั้งมาหน่อยนะครับเป็นผู้ชายนะครับทุกคนครับเฮ้ยโจมาจ่อยกับพ่อไหมลูก
ต่อยทั้งวันแน่เลย พ่อมันชอบใช้ความรุนแรง
นี่เราก็ชวนลูกไปซ้อมมวยแล้วก็ไปเล่นกีฬา extreme ลุยๆเจอกันครับทุกคน